สวัสดีครับพบกับฮัมซุยนะครับเมื่อได้พ้อกันโดนนะครับคลิป มื้อนี้สิมาบอกวิธีการ ให้อาเฮ็ดอาหารวัวนะครับ โดยเราให้ลดต้นทุนจากที่ใช้ต้นกล้วยนะครับ เพื่อจะให้วัวกินแล้วให้มันวัวอ้วนนะครับ กินประมาณแต่สองเดือนแต่ก็ที่รู้ผลนะตอนนี้ผมได้กินประมาณได้สองอาทิตย์ละ เว้ยอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆไม่สองอาทิตย์ ประมาณเขาอาทิตย์นึงนี่แหละแล้วผมที่มาบอกวิธีการ ว่า มันต้องเฮ็ดจังไดนะครับ จากคนที่ไม่มีต้นกล้วยนะผมที่ใช้เครื่องบด ถ้าคนไม่มีเครื่องบดก็คือเอาต้นกล้วยมาซอยซอยนะครับ ตาม YouTube เขาเจ้าเฮ็ดก็เบิ่งก็หลายอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่ง ครับว่างัวผมสิอ้วนบ่ มาครับ มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดกัน อันดับแรกนะครับเสียงดังได้ไหม เอาสิบดต้นกล้วยเลยนะครับ ใกล้ๆกันมาก นี่นะครับผม ตอนนี้ ได้ยินเสียงอันเครื่องบดนะครับ ลุงโรดว่ามักบ่มักครับได้ยินเสียงเครื่องบดคือมาครับออกไปก็เร็ว ไป เบิ่งครับน้องหัวได้ยินเสียงเครื่องบดนะครับมะนาว นี่ครับ ได้ยินเสียงเครื่องบดอันบ่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหัวอาหารนะมันมัก ออกไปเร็ว เร็ว อย่าเข้าคอกบ่ นี่ครับแล้วบรรยากาศบ้านเรานะเดี๋ยว ผมมีเมื่อนี้ผมเฮ็ดแนวกินไว้เยอะครับ เดี๋ยวผมที่เอาขึ้นไปนั่งกินกันอยุ่ข้างบนเอาเก็บบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต บดบดยาให้งัวก่อนนะครับบดหัวอาหาร แล้วก็มีส่วนผสมเดี๋ยวผมที่บอกไป เราใส่จากเป็นต้นกล้วยก็ได้นะต้นกล้วยนะครับ ที่มันกินง่ายต้นกล้วยแล้วก็ผสม เป็นต้นกล้วยผสมกับไอ้ มี ลำลำข้าวนะครับ หรือลำเขาเขาหรือห้ำนะเมื่อวานผมเอื้อนห้ำนะ แล้วก็ กากน้ำตาลครับสองอย่างนะครับบดให้กินมื้อละประมาณคู่หนึ่งคู่หนึ่งประมาณสัก ห้าหกโลว่าปกติผมไม่ให้กินเท่าละสองนะครับ เพราะว่าผมกำลังเริ่มขึ้นวัวแบบนี้ ผมก็หาต้นกล้วยตามนี่แหละครับหมู่บ้านขอเพื่อนนะต้นไหนเพื่อนมาใส่ก็ขอเพื่อนมานะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมขออัน เอาวัวเขาคอกนะครับเพราะว่า ไม่ได้ยินเสียงแล้วมันก็ที่ว่าไปกินยาเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ที่อยากเข้ามาคอกมากินหัวอาหารนะก็เคยกินทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อแล้วก็ ได้ยินเสียงเครื่องบดสั้นแล่นว่าสัน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมัด วัวนะครับเดี๋ยวที่ได้เห็นหัวอาหารให้มันกินนะครับ ไปเดี๋ยวเบิ่งกัน นี่นะครับคือส่วนผสมรำข้าวประมาณสัก สองกิโล เราก็ใส่แล้วเราเราใส่แล้วเราก็คลุกเข้ากันเลยนะครับ โอเค แล้วก็ ทำการคลุกเคล้านะครับ เราจะให้กินทุกเย็นนะครับทุกเย็นทุกทุกทุกเย็นนะครับก่อนเข้าคอก เพื่อลดต้นทุนหัวอาหารลงไปอีกนะครับ ต้นกล้วยครับก็หาลอกขอนจากหมู่บ้านนี่แหละ อันไหนเพื่อนฟันแล้วเพื่อนเอาเพื่อนเอาหมากเอาเครือแล้วก็ ไปขวาขึ้นมา อ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มาด้วยครับน้ำตาลน้ำตาลครับ กาวด้วยพี่น้องก็กาวด้วย แล้วก็ผสมน้ำจากเครื่องถังนะครับ นี่ครับใส่แล้วก็ เดี๋ยว เราเปิดน้ำก่อน เอาผสมน้ำไป ครึ่งถังนะครับ ครึ่งวัวครึ่งวัวครึ่งถัง นี่นะครับ เท่านี้แหละ แล้วก็ ราดออกมานี่แหละครับ ราดลงไปเลยนะครับ อ่า เป็นการเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็เอาไปให้ น้องวัวกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคลุกอีกทีนึง เฮ็ดทุกวันนะครับคันมีต้นกล้วยวะ ไก่ก็กินได้นะครับเป็นสัตว์ที่กินไก่ไก่ก็กินนะครับ อันนี้ไก่ก็กินนะครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวถังเขาหน่อย ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนึงก็ประมาณถังถังนี้นะครับ เดี๋ยวเอ้า มะนาวมันข้ามมายังไงวะ ใช่ไหม นี่ครับก็เอา นี่นะครับ เตรียมถังนะครับตัวใดผอมๆก็ให้ให้เป็นสองถังนะครับต่อตัว เพราะว่า มันมีน้อยครับต้นกล้วยมีน้อย นี่นะครับ มาเบิ่งมา มันจะกินดีป่ะนะครับ นั่นไง ขออนุญาตเอานี่ให้ วัวก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนข้างบนสวนนะครับเมื่อนี้แล้วก็ผมเฮ็ดเมนูหิมไว้อยู่เดี๋ยวรอเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือเมนูผมเฮ็ดไว้ ตุนไว้ประมาณ สองชั่วโมงนะครับ แต่นี่ยังไม่ทันได้ถึงเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บรรยากาศข้างบนสวนนะครับ ปิดฝาไว้ให้น้ำมันแห้งกันนะครับเด้อ ปรับ ไปแล้วนะครับทำอาหารไว้รอแล้วก็ นี่ครับแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ตกเย็นมาก็ต้องหาอาหารนะครับ หากับแกล้ม เขาเรียกกับแกล้มนะครับ แต่น้ำเรายังไม่มานะครับทีมงานไปเตะฟุตบอลก็เข้ามาหาเลยนะครับ แต่ เด็กๆนี่นะครับ กันแบบนี้นะครับ ดื้อมากดื้อมากครับดื้อมาก ฟองเบียร์ดื้อมาก ครับเดี๋ยวมีพาย่างไปเบื้องสวนข้างบนนะครับ เป็นบ้านสวนของน้องโอนะครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ วันนี้บรรยากาศดีแห้งครับ เดี๋ยวผมมาต้องมาเก็บผักก่อน ผักไอ้อย่างเขาก็ปลูกไว้นี่นะครับผมก็ปลูกไว้อยู่ อยู่สวนนะครับยายปลูก เขาก็หาเก็บนี่นะครับใส่ จังใดก็ฝากพี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หำสุยหน่อยนะครับ เพิ่งได้ลงคลิปนะครับผมไม่มีเวลาหันเฮ็ดงานมันก็หิดหลายนะครับ ยังมันได้มีเวลา ถ่ายอัพคลิปดีๆอยู่นะครับผม นะครับ โย้ยก็ต้องกินกับผักอัน นี้นะครับโหระพานะครับ เดี๋ยวมานั่งกิน อยู่ข้างบนพี่ละมันค่อยเป็นบรรยากาศดีนะครับ ใกล้สุกแล้วอีก สามสิบนาที นี่นะครับ โหระพางามนะครับ อันนี้เก็บเอาไปใส่ คันใส่ต้องใส่เป็นดอกนะครับ เดี๋ยวเอาไว้มากินกับยูพีเอา ครับ จะได้หอมๆนะครับ เอาไปใส่นะครับผม นี่นะมีต้นหอม บักเล่น บักเล่นนะครับลำบักฮุง นี่คือ มาครับ สี่หกเนี่ยครับเพราะว่าลูกหลานหลาย นะครับลูกหลานหลายแห้งต้องหกหกเป็นเรื่องธรรมดานะครับ จัดบ่ไหวครับผมแล้วก็มี อันนี้เขาก็จะเป็นปลูก หน่อไม้นะครับอันนี้เป็นภูเขานะครับผมเป็นภูเขาแบบ ธรรมชาตินะครับ นี่ผมดูครับดูดู เดี๋ยวพาไปย่างเมืองบนเพราะว่า เป็นงานเนี่ยผมผมที่เจาะน้ำใส่ไปนะครับ นี่ผักที่เราปลูกไว้กินเองนะครับไม่ต้องซื้อ มีกินตลอดนะครับผม มีพริกมี นี่ผักอีตู กับพริกกับผลไม้ครับแต่บ่ทันได้ใหญ่ผลไม้อีกโดนครับ แล้วก็ อันนี้ ครับอู้ นะครับ อันนี้ของแซ่บของนัวนะครับ คือผมพวกผมปลูกไว้อันเฮ็ดอาหารอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไม่มีใครสูบบุหรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ น้ำเฮ็ดไว้ บ้านนี้นะครับยามน้องโอมาพักผ่อนนะครับผม นะครับผ่อนมันก็จะมาอยู่บ้านสวนเพิ่นเพราะบรรยากาศมันค่อยดีนะครับ นะครับ ของเฮาก็ อยู่นี่ก็คือแบบบ่บ่ค่อยได้ซื้ออาหารกินนะครับนอกจากที่แบบ อยากกินของแม่ของป้าเอามีกินทุกมื้อนะครับนี่คือคือ หน่อไม้นะครับเก็บเอาเลยครับยุดดิน ส่วนอันนี้มีเบิดนะครับอยากแกงแกงหน่อไม้อย่างก็มาเอาเดี๋ยวมื้อน้ำยี่พา มารอเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ ส้มก็บ่รู้ว่ามันสิมีบ่นะครับเดี๋ยวต้องถามแม่กับยายบ้าง นะครับอันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็น้ำที่เอาขึ้นถังครับก็จะปล่อยลงมา เพื่อมาใส่หญ้าพวกบริเวณนี้นะครับ บรรยากาศ ยามแลงนะครับเมืองเราครับบรรยากาศยามแลง ที่ฟาร์มน้องโอนะครับผมอยู่แล้วก็พื้นที่สีแดงๆนี้ จะทำเป็นยิมมวยไทยนะครับผมน้องโอจะกลับอยู่บ้านแล้วก็จะเป็นยิมมวยนะครับ นี่ครับ พี่น้องบางโอ้มือสั่นป่าวะ ก็ได้ นี่นะครับ นะครับ งามนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ครับเป็นรุ่นเมนูผมที่เป็นตะกินป่ะ แล้วที่มีไผ่มายามครับเดี๋ยวผม ไปเฮ็ดอาหารก่อนแล้วก็ไปซื้อ เครื่องดื่มก่อน มานั่งชิลกิน แบบชิลๆนะครับบรรยากาศบ้านสวนเขา ครับวัวแล้วก็จะมีเด็กๆทุกวันนะครับเด็กๆมาเล่นกีฬามาเลี้ยงหลานครับเลี้ยงหลานอยู่บ้าน งานสบายนะครับงานไม่ต้องปวดหัว ไปครับผมขอว่าไปตอนเจอกัน ตอนมีกับแก้มแล้วกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ อาหารเสร็จแล้วนะครับ กองเขาครับกองเขา กับแจ้งครับกับแจ้งครับน้องๆไปเตะฟุตบอลมานะครับ กำลังเดินทางขึ้นมาข้างบนอีกเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศตอนแรงให้ดีด้วย ออกมาครับวิบวับวิบวับวิบวับ มันคือว่ามีโต๊ะนั่งกลางแจ้งวะ มันมีโต๊ะกินอาหารเว้ย เก็บผักล่างนั่นนะครับ เนี่ยเก็บผักอันนี้ไหม เออโหระพาได้ไหมล่าง ไม่กินนะ
ขี้อ้ายเพิ่นบ่ครับพี่
ขี้ของน้องโอ
โอ้โห
ของเอื้อย นี่ครับ เรื่องมาหกให้หน่อย น้ำจิ้มครับ กับแจกับแจม
อืมเป็นจังหมาใช่ไหม
นี่ครับแนวใส่ หาแก้วนะ แจกกันครับแจกกันเด้อคำแล้วครับบัดนี้ คำแล้วคำแล้วนะครับบรรยากาศแต่ละเมื่อ หาแก้วก่อน แก้วอยู่ไหนแก้วอยู่ในตู้ข้างบนบ้านนี่วะ นี่ครับกับแก้มตอนเย็นนะครับ หลังจากชีวิตเล่นฟุตบอลเมื่อยๆนะมื้อนี้ นี่ครับ ทีมงานน้องๆมามาเล่นน้ำครับ บ้านสวนครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ <coughs> มาดูดูมุมนี่ครับโอ้ยอยากมีโดนนะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ กินข้าวกลางแจ้งนะครับ ข้าวบรรยากาศบ้านสวนครับผม ไปแล้วผม คลิปนี้เดี๋ยว ขอซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเฮ็ดยังเดี๋ยวเฮ็ดสูตร โยย ขาหมูคากินะครับเป็นโยยขาหมู โยยคากินะครับ สูตรอุดรนะครับสูตรหำสรีนะครับผมไปละบ๊ายบายครับ